คะคุณแม่ผ่าคลอดมาได้ 6 สัปดาห์ประจำเดือนมาจะทำให้นมแม่ลดน้อยลงนมแม่หดหายไหมคะแม่กังวลใจมากๆเลยค่ะนมแม่กำลังมาดีเลยสต็อกนมแม่ก็ยังมีไม่เยอะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids Line OA Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลยสวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะในช่วงที่คุณแม่นะคะมีรอบเดือนฮอร์โมนเพศนะคะจะไปกดฮอร์โมนนมแม่ไว้ในช่วงที่คุณแม่มีรอบเดือนเลยจะเจอว่าปริมาณน้ำนมแม่ค่ะลดน้อยลงนะคะหรือว่านมแม่ค่ะหดลงในช่วงที่คุณแม่มีรอบเดือนหากคุณแม่ถามว่าแม่แล้วมันจะลดลงเยอะไหมอันนี้ตอบไม่ได้แล้วแต่คนส่วนตัวนะคะในช่วงที่แม่โบค่ะมีรอบประจำเดือนนะคะนมแม่เนี่ยจะลดลงนะคะประมาณ2ออนได้นะคะแต่ในช่วงนี้ค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่านมมันจะลดลงแล้วมันจะหมดไปเลยมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะมันเป็นผลนะคะจากฮอร์โมนเพศนะคะมันไปกดฮอร์โมนนมแม่ไว้ก็เลยจะเจอว่านมแม่เนี่ยจะลดน้อยลงในช่วงที่มีรอบเดือนเท่านั้นในช่วงนี้ค่ะคุณแม่รักษารอบในการเอาลูกเข้าเต้าหรือว่ารักษารอบในการปั๊มนมไว้เหมือนเดิมทำทุกอย่างคงไว้เหมือนเดิมนะคะเมื่อประจำเดือนรอบนั้นหมดนะคะก็จะทำให้นมแม่ค่ะกลับมามีปริมาณเท่าเดิมค่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะสุดท้ายแล้วคำตอบก็คือในช่วงที่คุณแม่มีรอบเดือนนะคะอาจจะเจอว่านมแม่ลดน้อยลงในช่วงนั้นให้คุณแม่คงรักษารอบในการเอาลูกเข้าเต้าหรือว่าคงรักษารอบในการที่ ปั๊มนมแม่ไว้เหมือนเดิมเมื่อประจำเดือนรอบนั้นหมดนะคะนมแม่ก็จะกลับมามีปริมาณเท่าเดิมค่ะโอเคไหมนมแม่ง่ายๆเพียงแค่คุณแม่เข้าใจนะคะหวังว่าคุณแม่ที่ถามคำถามนี้มาก็คงจะได้รับคำตอบนี้แล้วนะคะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะหรือว่าเข้าไปถามกันได้นะคะหน้าไลฟ์นะคะน้องแม่โบยินดีตอบทุกคำถามนะคะของคุณแม่ทางบ้านค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วสวัสดีค่ะ